สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย วันนี้แม่นมจะพามา แกงผักออร์แกนิค ผักออกตามฤดูกาลนะคะ แต่หนึ่งปีมีแค่หนึ่งหนแค่นั้นเอง ไปดูกันค่ะ แถวบ้านเขาเรียกว่าผักขี้เขียดหรือผักขี้เสียดนะคะ จะมีรสขมๆปลแหลมๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ผักหลายๆอย่าง แล้วก็ไปข้าวค่ะจากกลับจากตลาดจะแกงผักนี่นะ แกงผักรวมค่ะ แกงผักรวมนะ เราไม่ได้ตำพริกนะวันนี้ด่วนๆค่ะ จะใส่ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องรู้สึกว่าจะมีมันหรือเปล่าเนาะ มันไม่มีปลาย่าง วันนี้อ่ะการด่วนๆนะคะ แล้วก็เราใส่ผักหลายๆอันเนาะ ใส่เอาไว้รอบ ใส่เลยดีกว่าเนาะ หิวข้าวค่ะพี่น้อง เพื่อนๆค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ หิวข้าวมากๆ ใส่พริกไปแล้วเนาะ ก็ใส่มะเขือเทศนะ ใส่ไปเลย นี่เลยค่ะ โอเค เราไปเอาผักในตู้เย็น วันนี้ส่งของ วันนี้ส่งของอีกแล้วแต่ไม่ได้ทันนั่น เดี๋ยวไปเอาผักในตู้เย็น ตู้เย็นเราจัดการหมดนะ คือผักนี้มันออกขมๆเนาะ เราก็จะจัดการตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเด้อ แอดก็มีนี่ตะกร้ารองไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวจะเขี่ยลงแบบสบายๆง่ายๆเด้อ อยู่ข้างล่างละ โอเค เขาเรียกอะเหมือนกับผักขี้ขวง แต่เขาเรียกผักขี้เขียดนะ ผักขี้เสียดหรืออะไรสักอย่างน้องโจ้ได้กินแล้วเด้อผักขี้เขียดงามขนาด งามขนาดเลย บ่เคยได้กินเลยนะ ถ้าเราไปเจอไม่ได้จับจังหวะมันเขาก็เน่าเน่าแล้วก็เรามาทำอะไรไม่ได้ พอดีเราไปเจอเราก็ต้องจัดเลยนะ เราจับใส่ผักหลายๆอย่างเขาจะออกขมนิดๆนะนะ อันนี้ค่ะนี่ผักตรงนี้นะ ล้างละล้างหลายน้ำมากนะ นี่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ต้องใส่มะเขือเทศด้วยเด้อ มะเขือเทศก็ต้องใส่ทั้งลูกเล็กลูกน้อยเด้อ อืมนี่มะเขืออะไรเราก็ลงใส่นี่ไปกันว่ามัน มันเขาเรียกอะไรนะมะเขือซื้อไว้ในตู้เย็นไม่เอาไปโดนไปโดนร้อนๆทีนึงเห็นไหม นี่แหละผลของไม่ไม่ได้ทำอะไรตลอดประมาณนี้ อืม โดนน้ำร้อนโดนข้าววันนั้นน่ะ นี่เลยแต่ก็คงไม่เป็นกินง่ายๆไม่ท้องเสียหรอก ใส่หลายๆอย่างเลย นี่ค่ะ ต่อไปเนี่ยไม่มีเวลาให้กับตัวเองไปเป็นอย่างนี้ อ่ะเร่งไฟหรือยังป้าดไม่ได้เร่งไฟเกลือค่ะ ก็โขลกอันนั้นลงนิดหนึ่งเนาะโขลกอะไรรู้ไหม โขลกโขลกโขลกกระเทียม โขลกกระเทียมลงไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปเอาตะไคร้เนาะดับกลิ่นปลาย่างของเรานะคะ เดี๋ยวเอาตะไคร้มาใส่แป๊บนึงเดี๋ยวปิดฝาก่อนค่ะ เราจะกินให้อร่อยต้องใจเย็นนะเขาเริ่มร้อนแล้วนะ ไปล้างผักมา เดี๋ยวเอาตะไคร้ก่อน มาไหม มีดปังตอทุบๆ ทุบให้ได้กลิ่นกลิ่นอะไรรู้ไหม ได้กลิ่นตะไคร้นะไปเป็น ปลากระป๋องเนาะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวสักพัก มะเขือเทศมะเขือเทศเรามีแค่นี้เราก็ใส่แค่นี้พอเนาะ ใส่แค่นี้จริงๆมีแค่นี้จริงๆล้างเรียบร้อยล้างมาและค่ะล้างเรียบร้อย เดี๋ยวเดือดอ้าวเขาเดือดละ เดือดแล้วนะคะ รวดเร็วทันใจว่องไว จุ่มเบย ก็ใส่ถั่วเนาะถั่วฝักยาวใส่ไปก่อนนะคะทุกท่าน สุกช้าไปเขา สุกช้าช้าเนี่ยอ่ะใส่ไปละ นี่ มะเขือเราใส่ทีหลัง วันนั้นถามบอกว่ามีงานที่ไหนเขาบอกไม่มีอ่ะป้าคนนั้นอ่ะ เพิ่งรู้เมื่อวาน ไปไม่ทันแล้ว งานเราก็คาเนาะ งานอะไรงานที่เราต้อง ทำให้ลูกปิดก่อนใส่ถั่วฝักยาว ต่อไปเราจะใส่ผักอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะ พอผักผักทุกอย่างเปื่อยแล้วก็จะเอานางเอกเขาลงนะนางเอกก็คือผักนั่นแหละค่ะ ผักขี้เสียดผักหรือผักขี้เขียดนะนะ พี่โจ้กัลยาเขารู้จักนะคะรู้จักดีค่ะ ค่ะแล้วก็จะเอาผักไปอ่านั่นเห็นไหม เห็นไหมคะเขาก็จะเริ่มละเริ่มทำงานของเขาแล้วนั่นเลย นี่ฮะแต่พี่พงใส่บะหมี่ปลาย่างเรื่องปลาย่างแมวไปกินละอันนี้เรื่องแต่แต่น้องโจ้ แต่ปลากระป๋องแล้วก็ใส่ใบ เอาใส่ตะไคร้เนาะให้มันกลิ่นหอมตะไคร้นะ พี่พงจะไปล้างผักหลายๆชนิดรวมกันเนาะประมาณนี้รอแป๊บหนึ่ง ค่ะต่อไปเราทำอะไรเราใส่ดอกกระหล่ำค่ะ ดอกกระหล่ำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ดอกกระหล่ำลงไปค่ะที่มันสุกช้าๆนะนี่ เวอร์ชันนี้ไม่เคยทำนะคะ อะไรก็ได้ผักอะไรก็ได้ในฤดูกาลเนาะที่ทำให้เขา ขมลดลงนิดหนึ่งประมาณนี้นะคะนี่เลยค่ะ โอเคนะคะ ผักอะไรอ่ะ เด้อ เราจะเอามะเขือใส่เนาะมะเขือเทศกับผักนั่นเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ นี่ ผักนี้สุกเดี๋ยวเราก็จะใส่ อือฮึ นี่เลยค่ะ เห็นไหมสีสันเขาจะเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้อง สีสันนะนะอันนี้คือแกง แกงผักขี้เขียดผักขี้เขียดเด้อ นี่ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ปิดฝาก่อนนะคะ อยากกินส้มตำแต่ไม่มีเวลา ถ้ามีถึงสามสิบห้าสิบก็ก็พร้อมอ่ะนะแต่เรา ไม่มีเวลาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ พูดออกมาได้ไม่มีเวลาจริงๆอันนี้เรื่องจริง จัดการอะไรมั่วไปหมดอ่ะ พอมักเอ่อไม่ใช่ดิพอ ผักอะไรเปื่อย เปื่อยเรียบร้อยเนาะ อย่าเพิ่งเด้อ ใส่เข้ามาอีกนิด เดี๋ยวชิมดูรสของเขาเนาะ มีมีชูรสมีอะไรไหม แต่เกลือเราใส่โอ้ยอร่อยแล้วอะ ใส่ปลาร้าอีกนิดหนึ่งเนาะ อ่ะใส่ไปเลยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดค่ะรู้สึกว่าเผ็ดนะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนแกงแกงไตปลาไหมทุกท่าน แต่ไม่ใช่แกงไตปลาเด้อฟังน้าวก่อน น้าวแอดไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะนอนกินเลย เหงื่อไหลเข้าตาแล้ว ใส่นางเอก นิดนึง เมื่อกี้ก็ใส่กะปิพี่จงไป นี่ค่ะพี่จง เราเหลืออีกผักนะเรายังไม่ได้ใส่เด้อแป๊บนึงนะ แป๊บแป๊บนึง ลืมเสียบหม้อข้าวค่ะจะได้กินไหมนะ ต้องกินข้าวโพดรองท้องไปก่อนนะคะเนี่ยอะไรนะ อันนี้เราไปเสียบหม้อข้าวก่อนเด้อพี่น้องเออให้มันเดือดปุดๆตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปตัดเอานะคะทุกท่านค่ะ ให้เราเขาเดือดปุดๆเด้อ ไปเสียบหม้อข้าวก่อนแป๊บนึงค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเอ้ย เสียบหม้อข้าวลืมเสียบหม้อข้าวพี่น้องเอ้ย มาแล้วค่ะเดือดค่ะเดือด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 เขาก็เดือดหนึ่งจังเลยนะ เดือดเลยนะคะ นี่เลย เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค เนี่ยถ้าเขาเผ็ดอะนะเรา ใส่ผักอันนั้นไปก็เผ็ดเหมือนเดิม แต่ถ้าเราใส่ผู้ใหญ่ชูไปนิดหนึ่งเผ็ดมาก อ่ะใส่ผู้ใหญ่ชูโอ้ลูกก่อนลูก ห้ามให้แม่เลยนะ ห้ามให้แม่กินเลยนะ นางจะตวาดเลยนะ แต่น้ำซุปน้ำซุปที่พาแม่ไปกินไม่รู้เขาทำอะไรมั่งเนาะ โอเคนะคะนั่นค่ะก็เดือดปุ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 ดหรือยัง แล้วก็ได้เวลาเอานางเอกลงนะคะ นางเอกของเราก็มานะคะเรายังไม่ได้สะเด็ดน้ำเลยเพราะว่าเขาเขาอยู่ในถุงของเขา ในถุงที่ในตลาดนะซื้อจากตลาดเมื่อกี้นี่เองพี่น้องค่ะ โอ้ ผัก ของลูกอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวตอนเย็นต้องแกงให้ลูกนะจะพรุ่งนี้นะ ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาให้ลูก แกงผักปังแล้วนะคะ ใส่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เนี่ยไม่ต้องเด็ดนะคะนี่เรามีแล้ว เอาลงปุ๊บก็ออกปั๊บเลยนะโอ้โห เห็นเด้อสวยมากพี่น้องสวยมาก สวยมากโจ้งามขนาดจะได้ปะตะวาเนาะ อันนี้มันเอามาเปิ้นเก็บตะวาแล้วแหละเนาะ เก็บตะวาแล้วมาขายวันนี้นะ ถ้าไม่ซื้อเขาก็เละแม่ค้าก็ไม่ได้ ไม่ได้ทุน ขายถุงละยี่สิบบาทคุ้มไหมเยอะมาก นักขนาดนี้นักขนาดเลย มีคนซาใจว่าในกี่รอบกี่ปีเราไปกินบ้านย่านะที่อุโมงค์นะเปิ้นแก่กว่านี้เราก็เคยอ่ะที่เป็นลวกกันน้ำพริกอ่ะ เปิ้นนักกว่านี้น้องโจ้ นักกว่านี้แต่ๆเลย นี่เลย มันจะส้มให้น้อยไปหน่อยเนาะโอเค ดูตรง ปิดฝากันเนาะน้ำรู้สึกมันจะน้อยไปหน่อยก่อน มันแน่ใจมันน้อยก่อน เติมบอก ว่าคนเดียวสู้คนเดียวเปล่าคนเดียว โอเคละเติมไปหน่อยนึง เสียหม้อข้าวยังบดเดือดเด้อพี่น้องค่ะ สรุปแล้วก็ยังไม่ได้กินนะคะงานก็ยังไม่เดินนะคะ ไม่ได้ผิดสูตรนะคะเติมน้ำไปนิดหนึ่งโอเคชอบดื่มชอบกินน้ำซดน้ำเนาะ จะประมาณนี้ นี่เลย นี่เลย รอเขาเดือดปุ๊บหนึ่งก็เอาลงได้ละยกลงได้ละนี่ เดือดแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ มะเขือเทศเห็นไหม นี่ปลาก็มีแทงปลาย่างเนาะ ก็ใส่ตะไคร้ดับกลิ่นกลิ่นคาวของเขาแล้วเด้อนี่ แกงผักขี้เขียดนะ นี่มะเขือเทศ อืมมาอีกรสหนึ่งอร่อย ใส่เกลือน้อยหนึ่งนี่เกลือค่ะ ใส่เกลือแกงนะนี่เกลือแกงค่ะ ไม่ยากค่ะเล่นไม่ยาก นี่เลย ปิดฝาแป๊บหนึ่ง ให้เขาเดือดเต็มที่พอ นะคะแล้วแล้วเขาก็เดือดนะคะสุกแล้วค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะเห็นไหม แกงผักขี้เขียดแอดก็สุกเรียบร้อยแล้วเด้อเห็นไหมน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเขาจะออกขมๆเมื่อกี้อาชิมดูแล้วมันไม่ขมนะอร่อย อันนี้ถือว่าในรอบโอ้โหยี่สิบปีมั้ง ไม่ยี่สิบปีก็สามสิบปีแล้วไม่เคยกินนะนะ ชิมดูค่ะ บอกเลยอร่อยปุดๆแล้วค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะมาเนอมาเด้อลำขนาดเจ้าแกงผักขี้เสียดใส่ปลากระป๋องขอกินข้าวก่อนนะคะทุกท่านครับหาถ้วยมาเตรียมละตักค่ะตัก ตักแล้วก็นี่เลยนางเอกของเขาต้องตักเยอะๆนี่ นี่ค่ะ โอ้โห อย่าบอกใครเชียว วันนี้อย่าบอกใครเชียวนะนี่เลย นี่เลยค่ะมาทานด้วยกันค่ะแม่นมชีวิตเรียบง่ายมากินข้าวด้วยกันนะคะนี่ค่ะอร่อยอร่อย เขาก็สุกแล้วให้เราเจี๊ยะได้แล้วทุกท่านค่ะมาละค่ะอันนี้หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกท่าน กินด้วยกันไปด้วยกันอร่อยเป็นผักสมุนไพรเอ้ยไม่ใช่ดีผักออร์แกนิกเนาะ ง่ายนะคะแล้วก็เอาผักเอ่อที่โครงการแล้วโครงการก็เอามาผสมผสานนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างโอเคนะคะ น่าทานไหมคะแถวบ้านท่านเรียกอะไรคะ ใครรู้จักก็เม้มมาใต้โพสต์ด้วยนะคะ บอกชื่อผักมาด้วยนะคะอร่อยค่ะทุกท่านคะมาทานด้วยกันนะคะ แอดขอเวลาทานข้าว เช้าทั้งข้าวเช้าข้าวข้าวกลางวันก่อนนะคะทุกท่านคะ อร่อยค่ะ กินแล้วฟินมากค่ะเราทำเองนะทำเองจัดการเองเอามาประยุกต์เองนะคะหน้าตาเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะออกไม่มีรสเปรี้ยวนะเขาจะออกรสขมๆปลาแหลมแต่เราตัดไปหลายๆอย่างมันก็โอเคลงตัวเด๊ะๆค่ะใครอยากทานลองนะคะมาทานด้วยกันนะคะ
ขอกินข้าวก่อนนะคะทุกท่านคะไปก่อนนะคะสวัสดีบ๊ายบายกินด้วยกัน